นอยเป็นสัตว์ประหลาดตัวหลักของ Kamen Rider ZO เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดยดร.โมจิซุกิในความพยายามที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ โดยจะมีตัวทดลองอยู่ 2 แบบคือ อาโซมาซารุหรือ Kamen Rider ZO จะเป็นการผ่าตัดดัดแปลงร่างกายของมนุษย์ ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และ Neonoid เป็นการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นจากศูนย์ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตทดลอง ที่จะมีความคิดและจิตใจเป็นของตนเอง จนกระทั่งโมจิซึกิฮิโรชิ ลูกชายของด็อกเตอร์ สามารถตอบโต้หรือพูดคุยกับมันได้ ทำให้ตัวของด็อกเตอร์โมจิซึกินั้นหมกมุ่นอยู่กับตัวของ Neonoid จนต่อมาเมื่อ Neonoid โตขึ้น และได้เรียนรู้ความรู้สึกของมนุษย์ แต่ทว่าตัวของดร.โมจิซึกิได้สอนให้มองว่าอารมณ์ของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งไร้ค่า ซึ่งทำให้การเรียนรู้ของ Neonoid นั้นเป็นไปในทางที่ผิด จนทำให้ตัวของดร.โมจิซึกินั้นเกิดกลัวขึ้นมา